ร้องเพลงคือก็ได้
เอาพอแล้วแม่ลองมาจบเนี่ย
มาที่เล่า
ลองมาจบ
ว่าอยากร้องคนใหม่เร็ว
ขอชมป้านางค่ะแม่บ้านน้องอุ้งอิง FC จากบ้านบัวละล่มค่ะ
ค่ะแม่ FC จากบ้านบัวล่มค่ะ สวัสดีด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาหาน้องอุ้งอิง
แต่ยังมีคนบอกแทนอะไรแล้ว
อันถ่ายรูปกับอันน้องได้หรอคือเป็นผู้งาม
ผู้งามผู้น้อย บัตรแต่งตัว
เบิ้งเออ
ดูอย่าเข้ากล้อง
บ่เป็นหยัง
สองสาม
เดี๋ยวร้องเพลงให้แม่ฟังมั้ยลูกเด้อ
อีกลุมนึงครับหนึ่งสองสามขอบคุณเลยละ
ทางนี้มันมีน้ำบ้านเฮามีน้ำบ้านเฮามันเหี่ยง
คือไกลกันเนาะ
ฝนตกบ่ละแม่อยู่บ้านนี่
นั่งก็ค่ะ
ทั้งบ่ตกแต่อยู่ไกลกันนึงได้แต่บ่ตก
บ่ตกบ่
แม่นค่ะ
โอ้
มื้อนี้มันมีสังฆทาน
ค่ะ
ก็เลยว่าเฮ็ดสังฆทานแล้วก็เลยว่าอันเห็นลูกสาวเพิ่นโพสต์น่ะน่าจ๋าว่าอยากกินเท่าก็เลยพากันไปหาเท่าไป
จ้ะ หาเท่า
แม่นแปลวเท่าอยู่น้ำสาน่ะนะ
โอ้
เอ้ยเหี่ยว
ค่ะค่ะ
เมื่อใดล่ะลูกสิได้เดินทางไปกรุงเทพอีกบ่
ไปร้องเพลงขึ้นไปร้องเพลงจังเพลงไว้
เยี่ยมเยี่ยม
นี่
แหละอันนี้ของดีจับไม่ของอยู่หน้าขมือกันเลยครับของตัวเอง
ยายเพิ่นว่า อันเฮ็ดสังฆทานแล้วอันพาแม่ไปเนี้ยพาแม่ไปเนี้ยเพิ่นว่ายายเพิ่นอื้อนี่คุณยาย
บ่มื้อนั้นเพิ่นก็มามื้อนั้นเพิ่นก็มาค่ะ
ได้มาเรื่อยๆอยู่เดี๋ยวขอเบอร์เนี่ย
ได้ค่ะ
ว่ามีหยังสิได้เอามาส่งลูกกิน
ได้จ้าได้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 
มีแต่เบอร์พ่อเอก
ได้ค่ะ
เบอร์พ่อเอกมีอยู่น้ำใจอยู่เหมือนลังไงนั่น
แดงเฮ็ดหยังอยู่ครับ
เป็นหยังครับ
เยี่ยมนี่แหละ
ยายหงใช่ไหมคะ
ครับ
น่านจำซื้อจำซื้อได้ค่ะ
ครับเดี๋ยวผมครับ
บ้านบัวค่ะ
อายาหายา
เอาทางนี้หลายๆเอาทางนี้หลาย
ค่ะยาหายหลายยาหายหลาย
ๆลูกดีลูก
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเออเยี่ยม
มันหวงเอื่อยเพิ่นมันคิดฮอดเอื่อยเพิ่นติเนาะ
เออลูกดีลูกดี
มะละกอใส่มะแตง
แต่นั่งกันเออละนี่ว่าของเพลง
ใส่ปานนั้นว่าสิมาห้องเพลงกับเอื่อยอุ้งอิงมาหาหอดเอื่อยอุ้งอิงแล้วคืออยากอายเอื่อยอุ้งอิงมาแน่ปัจจุบันน่ะนะแสงตะเวนจ่ากันเอื่อยห้องขึ้นก็ห้องน้ำเอื่อยโลด
ดีครับเป็นของเพลง
เรามาหอนนี่เราบ่หานมาหอนนั่งไก่เอื่อยบัดแน่มาเจ้าเรา
ในวันในป่าแล้ว
ผู้บ่าวอะไรอยู่ข้างหลังอีก
ทิ้งทางสองเนี่ย
มา
ทิ้งทางสองเนี่ย
เดี๋ยวคอยส่งให้ก็ได้
จะใส่อีก
ฮะ
ผมมีเฟซเจ้าอยู่
เออให้ยายให้ยายเพิ่นนั่ง
หลานหักหลานแพงเลย
เออ แต่จมอยู่
ได้ข่าวว่าจะมีมาลัยอะไรเนาะนะครับ
ว่าหลานใหญ่ก็มีจังสี่ผู้หนึ่ง
แม่น
บอกหน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยวเด้อ
เอาแม่รองในตีเหรอ
เอาแม่แน่นเอาเห็นนิดหน่อย
ฮะ
เออเอาแม่รองในจังหน่อยแค่ว่า
แถวว่อง
บ่เป็นหยังบ่
สิเป็นหยังบ่ต้องยิ้มก็ได้เนาะ
บ่ต้องยิ้มค่ะบ่ต้องยิ้ม
ก็เห็น
หนึ่งสองสาม
มีมาลัยอะไรครับ
อีกหลุมนึงครับหนึ่งสองสาม
เอ้า
ครับ
ก็เห็นมาทางหลัง
จ้า
ค่
บ้านนะครับ
ว่าแต่สิมาบ่พอ
ะ หักแพงฮัก
เบิ้งเวลารับหน้านอนหาทุ่ม
เด้อว่าแต่สิไปธุระล่ะ
เต้นเหรอครับ
6 ทุ่มมวยก็เบิ้งเมื่อได้ขึ้น
ยิ้มได้ป่ะครับ
เบิ่งเขาเบิ่งไหนเขาเบิ่งเลยครับ
โซ่ 6ทุ่มนี่บ่ได้เบิ่งนอนก่อน
เออน่า
ตื่นเช้ามาจังลุกเบิ่งตี 4:30
จักมักบ่มักเนาะ
เออ
ไปตาล
คือ
บอกว่า
อยากจะ
สุม
สู่
บอกว่าโอกาส
ก็ไป
ฟังอยู่
นี้
ค่ะ
หายากมากเลยนะครับผมที่จะได้มานั่งอยู่ร่วมกันนะครับ
ไปเล่นอยู่เดชบ้านท่าโพสีก็ไป
ค่ะ
จัก อยู่ศรีสะเกษได้เนี่ยแต่ว่าไปความ
ความในใจจะพูดอะไรหรือเปล่าครับก่อน
บ่
มักเพิ่นน่ะนะ
ที่พ่อลุงจะไปทำงาน
บ่
แม่น ไป ตั้งแต่เพิ่นร้องเพลงอัน ไอ้หยังกันเลือกข้าวสายน่ะ
อ้าวแต่วันนั้นคุยกันไม่ใช่อย่าง
อืมค่ะ
เกือบขีบเก่า
นี้ครับ
เออนี่ได้อีกอย่างของนี่อีกอย่าง
ๆจ้าลูกตามสบายเลยลูก
จ้าจ้าจ้า
อย่าอายครับอย่า
เออ
ไม่เห็นทำนี่แม่ก็มีแห้งและล่ะ
เอาเมียเอาหมามาเลย
<laughs>
ขึ้นไปร้องเพลงทั้งอีก
อีหลีตัว
ปวัน
ประวัน
เขาจะเอาไปล้างเฮ็ดให้ลูกกินเนี่ย มะเขือก็มีกระต่ายก็มีเจ้า
ครับครับ
เจ็บหัว
เอา
ปวดหัวเจ็บหัว
คุณยายก็นอนพักผ่อน
เปิดที่เปิดกล้องเนี่ย
อากาศก็ร้อนเนาะ
ค่ะ
กันอย่าไปทางไหนเลย
ใส่ นั่งไหน
อย่าไปหากล่อง้
โอ ย ยายมันย่าน <laughs> ยายมันย่านกล่องสิย่านให้ยังเนาะ
ย่านให้หยัง
อย่ามาดูละ
แม่นคุณยายมันมาดูแล้ว
แต่ของเห็นโมเขายังเห็นน่ะนะ
แม่น ผ่านตลอดนั่นแหละแต่ว่าก็บ่ได้แวะนะเพราะว่าหูว่าน้องเพิ่นไปทัวร์คอนเสิร์ตน่ะนะ
อืมค่ะ
แต่มื้อนี้แล้ว
เบิ่งไหลสดตลอดเนาะ
ค่ะ
แม่น
เบิ่งคู่มือครับผมไปเลย
ยังหูหลายก็ไม่นั่งอีกว่ามือได้แสดงมือได้มาแสดง
ก็คนมักเนาะ
ก็นั่นแหละ
แม่น
ว่าย่ายนี่วะ
เออ
เบิ่งตลอด
โอ้โหจังใดก็คนมักยังว่าติดตามยังว่า
ค่ะ
กันว่าเขาถ่ายทอดให้เบิ่งอันที่ว่าช่อง สตาร์ทีวีนะก็เบิ่งนำเขาจนจบ
ค่ะ อืม
แม่นค่ะ
อืม
มันก็ใจมัน
ได้ยังไงมือนั่นน่ะถือเลข
แม่น แม่น้อยเล่าอันนั้น
เท่านี่มันอยู่จั่งใดคะเทา
เลข
คะ
เทานี่ที่ไปหามานี่
โอ้โหอยู่ในสระในสระเขาเลี้ยง
มันอยู่ในสระค่ะ
เลี้ยง
บ่
เขาเลี้ยงแม่นเป็นเท่าน้ำเลี้ยงที่ว่าเขาแบบเขาน้ำปั่นขึ้นมาแม่นค่ะ
อ๋อ อ๋อ จ้ะๆอ๋อมีแบบนี้แล้วเนาะ
เป็นเหมือนคล้ายๆเขาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหยังนั่นล่ะค่ะแม่นเขาเลี้ยงเอง
แมนเบาโรงงานได้นี่
แม่นค่ะมันเป็นน้ำหมุนเวียน
ทำงาน
อ๋อค่ะ
น้ำระบายบ่แม่นว่าเท่าที่ว่าเฮาไปไอหาแบบ
ไม่น่าไปหาปลาทูของปนหรอก
ธรรมชาติจังซี่นะ
รอวะ
จ้ะ
มีกระต่ายมีหูเสือนั่นบักเสือยายก็เก็บมาแต่สวน
รอแต่รอดใจ
ค่ะขอบคุณหลายๆ
มองว่าข้าวก็เอามาแต่สวนนั่นแหละ
ค่ะค่ะ
ไม่รอแต่รับผิดชอบเด้อ
แล้วผู้เฒ่าเนาะอยากเห็นเนาะ
ค่ะค่ะ
คือเห็นหลานเจ้าของหลานแบบนี้ละผู้หนึ่งผู้ชาย
ค่ะ
ไออัน
มือเพิ่นกัน ก็เลยเกิดน้ำ
ถ้าบอกให้ลูกค้าเลยวะเนาะบัดนี้
คือเลข8ทั้งหาท่านตรวจอยู่นี่
ยามได้สิตรวจมื้อนั้นก็ว่าบ้านตรวจ
มื้อนั้นไปตรวจแล้วบ่ถือ ต้องไว้
อ๋อ
เดี๋ยวถือเดี๋ยวจะเอามาให้ลูกดอก
น่ะ ยายฮักแพง
ยามใดสิว่างจะเอาไปรับบัตรบัวลมนี่
บ้านบัวลมสิได้ลงง่ายบ่บ้านบัวลม
ตอนนี้หาไม่สาว่าง
บ่
เดี๋ยวตอนถาม
บ่
คุยกันทางเรียน
บ่ เออคันเอาไปโรงพยาบาลเฮาก็ดีนั่นตัวบ้านเฮาก็หมู่บ้านใหญ่เนาะ แม่น
ถามเที่ยวงาน
เอ้านั่นว่าลืมแล้วบัดสิมาจังซั่นติล่ะ
เริ่มยังคะ
ฮะ
เริ่มยังคะ
อันซื้อรองเท้าไว้ให้ลูกเว้ากันตั้งแต่มื้อวานมื้อก่อนผัดเวลามาผัด ข้าว ได้แต่ของกินก็เลยบ่ได้หอนรองเท้าซ้ำว่าสิซื้ออันซื้อไว้มาแล้วล่ะเตรียมไว้มาแล้วแต่เวลา
มาจากทางไหนเนาะ
บัวลมนี่จากไกล
มาจากบ้านบัวละล่มนี่ล่ะจ้า
อ๋อใกล้ๆเนี่ย
FC อีหลาน้อยนี่ล่ะ
อยู่ไสล่ะ
เนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
แม่ในภาพบรรยายสิเป็นหยัง
มีแต่ความฮักแพงค่ะมาหาน้องอุ๋งอิงกันค่ะ เห็นบ่คะทุกคนมาเห็นอีหล่าค่ะ มือหยุดนะคะ
หันกับเบื้องไรสดอยู่ทั้งบ้านโอนไปครับโอนไป
ค่ะ
โอ้บ่ได้โอนแล้วก็จะมาให้นี่แล้ว
อื้อหือ
ก็สมบูรณ์เสียเวลา
ขอบคุณหลายเด้อ ใจเล็กหน่อยครับ
อื้อหืออื้อหือ
จับมือแห้งเลย
จับมือหมันน่ะมือหมันมือสองมือหมัน
เอาอีหล่ะแฟนมันอยากให้มานะมันว่าฟังเลยเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้านางนะคะแม่บ้านน้องอุ๋งอิง ฝากช่องประวันแม่บ้านน้องอุ๋งอิงขอบคุณ FC ที่เข้ามาใหม่นะคะ มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้านางนะคะ ทีมหลังบ้าน ขอบคุณที่ เบิ่งย้อนหลังให้ป้านางค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ นะคะ FC ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ขอบคุณ FC น้องอุ๋งอิงนะคะ นี่แหละมีแต่ FC แวะเขามาหาอีหลา ก็รู้ว่า น้องหยุดนะคะน้องพัก น้องมาบ้านนี่สินะ นะคะ ทุกคนก็อยากเห็นนะคะ นะคะ สำหรับคลิปนี้สำนีก็น่าจะซอยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำเด้อค่ะ
ไลฟ์สดอีกบ่ลูก
ขึ้นไปไหม